ครับรากนะครับ หลังจากที่เราแกะออกมาจากถุงนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามา ขยายรากละมุดนะครับ ลงถุงเพาะ นะครับ อันนี้เป็นที่เราแกะออกจากถุงนะครับ นี่ครับ ถุงแบบนี้นะครับ ใครไม่ขยายก็ได้นะครับ สามารถขายได้เลยหรือว่านำไปปลูกได้เลยครับ นี่ครับที่มีรากทะลุนะครับ รากมันจะขดนะครับ ผมยังไม่ได้ปลูกนะครับ ผมจะ ทำการขยาย ลงถุงใหญ่ก่อนนะครับ หรือลงตะกร้าก่อนนะครับ เดี๋ยว มาดูวิธีกันเลยครับ เพื่อให้ต้นมันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ เพื่อให้ ใบมันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ การขยายนะครับ ถ้าเรายังไม่ขยายเหมือนเราไป ซื้อตาม ร้านขายต้นไม้นะครับ ใบมันจะ ต้นมันจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ ถึงจะมีลูกมีใบก็ตามครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ ใบจะมีน้อยเดียวครับ เนื่องจากว่ารากมันขดนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ขยายนะครับ ลงถุงนะครับ นี่นะครับที่เรา ชำไว้ประมาณ2 เดือนกว่า3 เดือนแล้วครับนี่ครับ2 เดือนกว่านะครับ รากประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ รากครับ เยอะมากครับ อันนี้เราแกะออกจากถุงดำแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยครับ แรกเราก็ทำการแกะจากถุงนี้นะครับ แกะจากถุงออกมานะครับ ที่มี เราจะเลือก กิ่ง ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่เราเหมือนเวลาเราไปเลือกซื้อนะครับไปเลือกซื้อ ต้นที่มีรากทะลุออกมานะครับ จะดีนะครับ โอกาสรอดจะสูงนะครับ พอเราแกะแล้วเราได้อย่างนี้แล้วเราก็จะมาลงถุงนะครับ นะครับ ผมจะใช้ถุงใหญ่นะครับ สำหรับวัสดุนะครับ ผมก็จะใช้นะครับ อันนี้ใช้แกบนะครับ แกบใช้ประมาณ2 ส่วนนะครับ แล้วก็ดิน ปลูกทั่วไปครับ1 ส่วนนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกนะครับ ผมใช้1 ส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กาบมะพร้าวสับนะครับ กาบมะพร้าวสับก็ใช้ประมาณ1 ส่วนนะครับ หรือใครจะใช้ดินแบบไหนก็ได้ครับ ได้หมดนะครับ แล้วมากรอกถุงนะครับ ก็ ถุงนี้ลงไปได้เลยครับนี่ครับถุงที่เราอันนี้ไว้นะครับรากนะครับ ถ้ารากมันขดมากนะครับเราก็แผ่ช่วยนะครับแผ่ช่วยหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าขดไม่มากก็ไม่ต้องแผ่นะครับลงไปได้เลยนะครับ ถึงรากมันจะขาดนะครับก็ไม่ตายนะครับเพราะว่ารากมันมีเยอะแล้วนะครับไม่ตายนะครับรากตัวนี้ครับ ความขาดนี้ครับขาดครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรครับ ไม่ตายแล้วครับ รากละมุดนี้ถ้าเกิดมาเยอะขนาดนี้ตายยากครับ บางคนกลัวรากขาดกลัวมันตายครับ ผมเคยทำมาหลายครั้งแล้วไม่ตายนะครับ ก็วัสดุ ลงไปแล้วครับ ไอ้นี้อย่าเอาลงไปลึกนะครับให้ต่ำกว่าปลายนี้ประมาณ ครึ่งเซนนะครับครึ่งเซนหรือ1 เซนนะครับ ดินในปาก ตุ้มนะครับปากถุงนะครับปากอะไรนะ ปากถุงต้นละมุดนะครับ อันนี้ผมผสมใบไม้ไปด้วยนะครับ ให้ดินมันร่วนร่วนซุยเลยนะครับ รากมันจะเดินดีนะครับ ถ้ามีใครมีปุ๋ยไส้เดือนนะครับใส่ยิ่งดีเลยครับงามนะครับ หรือว่าใครไม่ใส่ถุงแบบนี้ก็ เอาไป ลงตะกร้าหรือลงกระถางใหญ่ได้เลยนะครับ หรือขายได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะขยายรากไว้ก่อนนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำนะครับ แล้วเอาเข้าไว้ในที่ร่มก่อนนะครับสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ เอาไว้ในที่ร่ม สักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยเอาออกจาก แล้วค่อยเอาออกไปไว้ที่ร่มลำไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการรดน้ำนะครับ แบบนี้ทำได้ทั้งใน กระถางใน ตะกร้านะครับในเข่งนะครับ หรือว่า ในถุงดำก็ได้นะครับ ส่วนมากตาม ร้านขายต้นไม้จะเป็นถุงเล็กนะครับ เขาจะใส่ถุงเล็กเล็กไว้ให้เรานะครับ ใบมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ สังเกตดูนะครับ เพราะว่ารากมันขดนะครับ รากมันไม่มีที่ไปแล้วนะครับ เพราะว่าละมุดนี้ต้องเปลี่ยนรากบ่อยๆนะครับ ถ้าปลูกในเข่งในกระถางนะครับ ครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามช่องนายลองคนรักเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ